โรงพยาบาลอานันทมหิดลจัดพิธีอัญเชิญพวงมาลาพระราชทาน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่ แปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลอานันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นผู้อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วางเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ข้าราชการ ลูกจ้างโรงพยาบาลอานันทมหิดล และผู้บังคับหน่วยทหาร หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีกว่า สามสิบ หน่วยงาน เข้าร่วมในพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมเกล้าถวายราชสักการะ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลอานันทมหิดล ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ แปด โรงพยาบาลอานันทมหิดล ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ แปด ทรงเป็นพระโอรสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศเยอรมนี ทรงครองราชสมบัติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะที่พระองค์มีพระชนมพรรษาได้ สิบเก้า พรรษา สิริครองราชย์ได้ สิบสอง ปี